เป็นรุ่น standard นะทุกคนนี่ครับ ดูหน้าตาเขาความแรงเขาก็ไม่ธรรมดานะ ดีกว่ารุ่นตัวแพงด้วยนะทุกคนนี่คือรุ่นธรรมดา standard standard professional คือ standard professional นะครับไม่ใช่ตัว heavy duty เนาะอย่างที่ของเราเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็แรงนะทุกคนเนี่ย
ใช่
เจาะปูนแบบแพ็คๆๆเลย
เจาะแบบง่ายเลย
อืมนี่ Bosch Hammer ง่ายเลยแรงเลยเนาะ
ค่ะ
อืม ดูเลยทุกคน นี่ เอามาใช้หน้างานจริงนะทุกคนนะนี่ สุดยอดเลยทุกคน Bosch Hammer นะเป็น Hammer Professional นะ G B H สองสองศูนย์
ค่ะ
<laughs> เนี่ยรุ่น standard เลยราคาไม่แพงนะทุกคนเนาะราคาแบบย่อมเยามากแต่ว่า
จับต้องได้
ใช่ได้ได้ Bosch มาอ่ะไม่ได้ลองกดสิครับ นี่คือโหมดเจาะปูน
<laughs>
<laughs> กดกดแรงๆนี้กดแรงๆ กดสุดเลยครับ โอ้ดูเสียงครับทุกคน ดังลั่นดังลั่น ใช่เดี๋ยวเราเอาไปโหมดเจาะเหล็ก ชึบ เจาะเหล็กนะอ่ะกดครับ กดแรงครับ โอ้โห ดูดูดู อ่ะเปลี่ยนไปโหมดกระแทกโหมดกระแทก เดี๋ยวผมไปเอาตัว Heavy Duty นะตัวที่มันราคาสูงขึ้นมากกว่านี้มาให้ลองดู นะ อ่ะอันนี้ก็จะอันนี้ก็จะกระแทกอย่างเดียวนะทุกคนสะเทือน อืม สะเทือนอย่างเดียวคือมันแบบกระแทกนะรูปลักษณ์หน้าตาเขาก็หูใช้ง่ายมากเนาะ
ค่ะ
เบา น้ำหนักมันประมาณ สองจุดสาม ได้ไหม เดี๋ยวไปเอาตัว อ่าสองสี่เนาะอันนี้จับดอกยี่สิบสองมิล และยี่สิบสองไอแต่ตัวที่มันมีราคาสูงขึ้นมาหน่อยเนาะที่ว่า Heavy Duty ก็จะ อยู่ที่ อ่าจับดอกยี่สิบสี่มิลก็ราคาก็จะขยับเข้ามาอีกใช่ไหมแต่ว่าเป็นตัวนั้นเป็นใช้งานหนักตลอดทั้งวันได้แต่สำหรับช่างแอร์ใช่ไหมช่างแอร์ช่างติดกล้องวงจรปิดช่างอะไรทั่วไปใช้รุ่นนี้ก็พอแล้วทุกคนแรงมากๆเลย
ค่ะ
นะ <laughs>
ต่อให้ต้องจมอยู่กับความทรมาน
อันนี้ Heavy Duty นะทุกคน ตัวที่มันใช้งานหนักได้ตลอดทั้งวันเลยนะ นี่ มันหน้าตาไม่ไม่ได้หนีกันเลยเนาะ ใช่ไหม
ใช่ ก็รูปร่างคล้ายๆกันแหละ
ใช่แต่ตัวนี้จะหนักกว่า
ใช่
<laughs>
ถือนานไม่ได้นะตัวเนี้ย
ใช่ น้ำหนักก็จะหนักกว่า
อืม
อืม ตัวนี้ฮะรุ่นรุ่นนี้นะ อันนี้รุ่นรุ่นขยับไปจากรุ่นนั้นหน่อยนะครับ ก็จะเป็น Heavy Duty นะทุกคน ตัวนี้มีสัญลักษณ์ Heavy Duty เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกันดูซิ นี่ทุกคน รุ่น Heavy Duty เนาะ
ค่ะ
นะครับ หนักไหมตัวนี้
หนัก หนักกว่าตัวนี้นิดนึง
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้เบา ตัวนี้เบาดีใช้งานดีเลย
ค่ะ
นะครับสำหรับคนสำหรับช่างเนาะที่แบบติดกล้องวงจรปิดเอ้ยติดช่างแอร์อะไรเงี้ย
ค่ะ
ทำงานทั่วไปตามบ้านเราเนาะแบบงาน ดี ไอ วาย ก็ยังได้เนาะเจาะปูนเจาะไม้เจาะกระแทกได้ ส่วนตัวนี้นะครับได้อยู่ที่ถ้าเจาะกระแทกอยู่ที่สองจูลนะแต่นี้ได้ สองจุดเจ็ด
ค่ะ
ก็จะกระแทกแรงหน่อย แต่การเจาะการอะไรทุกคนตัวนี้นะครับแนะนำแนะนำเลย ใช้งานดีมากนะ
ค่ะ
ราคามันย่อมเยาแต่ต้องได้ ส่วนตัวนี้ก็แต่ต้องได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะราคาก็จะอัพขึ้นมาหน่อย แต่ตามการใช้งานจริงๆแล้ว
ค่ะ
เท่านี้ก็พอแล้วทุกคน นี่ตัวยี่สิบสี่เราลองลองโชว์รูปร่างหน้าตาเขาหน่อย นี่ยังไง นี่นะ เดินเดินมาติดตั้งเนาะติดตั้งอุปกรณ์ เดินสายไฟเนาะทุกคนนี่ <laughs> ตัวชุดตัวนี้เนี่ยทุกคนตัวนี้แนะนำตัวนี้นะครับ มันเบาแล้วก็ใช้งานทั่วไปแล้วก็ราคาย่อมเยาประหยัดมากๆ เดี๋ยวเราลองไปเจาะเทียบกันดูนะ
จะคืนฝันเหลือเพียงความเงียบที่ทำร้ายใจ ฉันพยายามไม่ถามเหตุผล เพราะกลัวคำตอบจะทำให้ร้องไห้ แค่ได้มองเธอเดินออกไปไกลก็รู้
บ่
ฉันจะยอมถ้าเธอไม่เจ็บอีก สุดท้ายนี้ไม่มีคำใด นอกจากคำว่าโชคดีจากใจ รักครั้งนี้อาจจบลงตรงนี้ แต่ความรักที่มี จะอยู่ตลอดไป หากน้ำตาฉันร่วงในคืนนี้ขอให้มันไหลไป แต่เธอรู้ไหมคนที่แพ้ทั้งใจคือคนที่ยังไม่เคยหยุดรักเลยฉันยังรักแม้ต้องปล่อยเธอไปแม้ว่าใจจะร้องไห้แทบขาดรักมากเท่าไรก็ยังเจ็บเท่านั้นและคำว่าเรานั้นไม่มีอยู่จริงฉันยังยอมเจ็บแทนเธอได้ขอแค่เธอไปเจอสิ่งที่ดีแม้สุดท้ายฉันจะไม่เหลือใครแต่ยังรักเธออย่างที่เคยรักถ้าวันหนึ่งเธอหันกลับมาแล้วไม่เหลือใครซบไหลอยากให้รู้ว่าที่ตรงนี้ยังมีหัวใจดวงเดิมที่รักเธอไม่เปลี่ยนไป